กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Vesteria กันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเกม Vesteria ได้ทำการเปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับผมในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมก็เปิดฟรีมาตลอดและคาดว่าน่าจะเปิดฟรีตลอดไปสำหรับเกมนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบว่าเข้ามาเล่นครั้งแรกแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรดีนะครับผมก็คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแนะนำการฟาร์มนะครับผมระหว่างช่วงเลเวลเริ่มต้นเวล1เนี่ยจนถึงเวล10เพื่อที่จะเปลี่ยนคลาสนะครับผมซึ่งผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนคลาสของแต่ละคลาสทั้งหมดเลยนะครับผมคลาสขั้นแรกก็คือจะมี3คลาสนั่นก็คือ Mage Hunter แล้วก็ Warrior นะครับผมบอกทั้ง3จุดเลยนะครับแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแนะนำเพื่อนด้วยในระหว่างคลิปนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนเนี่ยกดเข้าเกมมาใช่ไหมผมกดเข้าเกมสร้างตัวละครแต่งตัวละครเสร็จเนี่ยแล้วก็เล่นเบื้องต้นเสร็จเนี่ยก็คือเล่นตัวอย่างเกมเสร็จเนี่ยมันก็จะพาเรานะครับผมมาที่เมืองเกิดเมืองเริ่มต้นก็คือ Mushroom Town นะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยมันจะมี quest อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรในช่วงเบื้องต้นนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่โฟกัส quest นะครับผมเราจะทำแค่ quest เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้ของบางอย่างได้แล้วเราทำการไปฟาร์มได้เลยนะครับผมเทคนิคนี้เป็นของผมที่ผมใช้เล่นแล้วก็ใช้ฟาร์มด้วยนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยครับผมมันจะมี quest อยู่บนหัวตัวละครตรงนี้ NPC ลุงผมขาวคนนี้นะครับมันจะมี สัญลักษณ์ quest ที่เป็นรูปแบบว่า question mark ขึ้นบนหัวนะครับผมแล้วก็ทำการคุยกับลุงคนนี้นะครับซึ่งลุงคนนี้เนี่ยเขานะครับผมจะให้เรานะครับผมไปหาไข่ไก่นะครับก็คือไข่ไก่นะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นบ้านไก่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีไก่เกิดนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันจะมีคนตีไปแล้วนะมันก็เลยไม่เกิดเลยนะครับแล้วก็ quest ของลุงคนนี้เนี่ยก็คือให้เรานะครับผมตีไก่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเวลาเราตีไก่เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ไข่ไก่นะครับผมก็เก็บให้ครบตามที่คุณลุงเนี่ยเขาต้องการนะครับซึ่งเช็คตรงไหนว่าต้องการกี่ฟองก็ด้านซ้ายตรงนี้ที่เขียนว่า quest log ตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมี quest ขึ้นนะครับผมก็ดูว่าเขาเนี่ยให้เราเก็บไข่เนี่ยกี่ฟองนะครับผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากี่ฟองก็เก็บตามที่ quest บอกนะครับผมแล้วก็นำ quest มาส่งตรงนี้นะครับเมื่อส่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ของมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้ EXP นะครับผมทำให้เราเนี่ยขึ้นเวล2นะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราทำ quest ของคุณลุงเสร็จเนี่ย เราก็ทำการเดินตามสะพานนะครับผมเข้าเมืองไปเลยนะครับเพื่อทำ quest อีกขั้นหนึ่งนะครับผมเป็นอีก quest หนึ่งก่อนที่เราจะไปฟาร์มนะครับซึ่ง quest นั้นก็อยู่ในเมืองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งวิ่งนิดนึงนะครับสังเกตว่าตอนนี้คือคนเนี่ยหนาแน่นเซิร์ฟมากเลยนะครับด้านขวาคือแบบคนแบบแน่นเซิร์ฟเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเดินทางมาในเมืองเสร็จใช่ไหมผมก็จะมี NPC 1คนนะครับผมจะมี quest บนหัวตรงนี้นะครับผม NPC ตัวนั้นคือชื่ออาบิเกลนะครับผมก็ทำการคุยกับอาบิเกลนะครับแล้วอาบิเกลเนี่ยให้เรานะครับผมไปหาแอปเปิลนะครับซึ่งไอแอปเปิลเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมให้เราทำการเดินออกมาทางเดิมที่เราวิ่งมานะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับผมจะมีต้นไม้อยู่นะครับแล้วก็มีผลแอปเปิลติดอยู่บนต้นไม้นะครับก็ให้เราทำการวิ่งไปนะครับผมแล้วก็ไปตีต้นไม้ตรงนี้นะครับเนี่ยเหมือนคนเนี่ยนี่เขาตีอยู่ ติดเห็ดเด้งเห็ดเฉยโอเคโอเคเห็ดในแบบนี้มันสามารถเด้งได้นะครับเราก็ทำการตีต้นไม้นะครับผมตีไปให้แอปเปิลตกแล้วก็เก็บแอปเปิลมานะครับผมเก็บตามที่จำนวนที่อาบิเกลต้องการนะครับผมสามารถเปิด quest log ตรงนี้ดูได้เช่นกันนะครับผมว่าต้องการกี่ผลนะครับเมื่อเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเดินเข้าไปในเมืองไปส่ง quest ที่อาบิเกลอีกเหมือนเคยนะครับผมก็ทำ quest ก็ต้องส่ง quest นะก็ส่งไปนะครับผมเนี่ยส่งตรงนี้ไปนะครับเมื่อส่งเสร็จเนี่ยเราจะได้เวลประมาณเวล2ถึง3นะครับผมให้เราทำการวิ่งมายังตรงนี้นะครับผมที่เป็นร้านขายของนะครับแล้วก็ข้างหลังร้านขายของนั้นจะมีเหมือนกับเนินลงไปนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับให้เราทำการมาตีกล่องตรงนี้นะครับผมเพื่อเอาดาบนะครับมันจะเป็นดาบเริ่มต้นใช้สำหรับการฟาร์มเบื้องต้นได้ค่อนข้างเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมสามารถใช้ดาบนี้เนี่ยฟาร์มจนเลเวล10เพื่อเปลี่ยนคลาสได้เลยนะครับผมโอเคนะครับรู้สึกว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ตอนเลเวล10เอ้ยไม่ใช่เลเวล10ดิเลเวล3ไม่3ก็2นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเลเวลประมาณ2-3ใช่ไหมแล้วก็มีดาบใช่ไหมครับผมให้เราทำการ เปิด หน้า skill ด้านซ้ายตรงนี้ที่เขียนว่า ability นะครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมีเขียนว่าตรงนี้นะครับผม adventure book นะครับผมเป็นหนังสือเริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับก็คือเป็นหนังสือแบบว่ามือใหม่นั่นแหละก็เปิดเข้าไปนะครับมันจะมี skill ทั้งหมดเนี่ย4 skill ใช่ไหมครับผมอันนี้คือแนะนำสำหรับผมนะครับแนะนำว่าอันแรกเนี่ยมาอัพนี่ก่อนเลยนะครับผม double slash เป็น passive หรือว่าเป็น skill ติดตัวนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตีได้เป็น2ครั้งนะครับผมตีได้ถี่มากขึ้นนะครับก็ทำการอัพ double slash ไปเลยอันแรกนะครับผมแล้วก็ให้มาลงหลังจากที่เราเวล up ในช่วงถัดไปก่อนจะถึงเวล10เนี่ยให้มาลง regeneration หรือว่า skill heal เนี่ยประมาณสัก3ก็ได้แล้วก็ไปลง Magic Missile 5 ไปเลยนะผมเพราะว่าสามารถที่จะใช้ในการทำ damage เสริมเวลาตีมอนได้ในช่วงเริ่มต้นนะครับผมก็อัพตามผมก็ได้นะหรือว่าใครจะแบบแหวกแนวหน่อยก็ไปอัพ Rock Throw เป็นการ skill ปาหินก็ได้นะครับผม skill เนี่ยมันใช้ยากแต่ว่าถ้าใครอัพ strength เนี่ยมันจะแรงนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของ strength เนี่ยเริ่มต้นนะครับผมเรายัด STR ไปให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันก็ทำการ reset stat ให้เพราะงั้นเนี่ยอัพไปก่อนก็ได้นะครับผมโอเคนะฮะก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีดาบอัพ skill แล้วก็ เวลประมาณ2-3เสร็จแล้วเนี่ย สำหรับผมนะครับผมมีวิธีผมนะคือให้เราไปฟาร์มที่ Mushroom Forest ได้เลยนะครับผมวิธีการไป Mushroom Forest ก็ขึ้นเนินตรงนี้ที่เมืองมาใช่ไหมครับผมแล้วก็มองขึ้นฟ้าจะเจอเหมือนกับเห็ดยักษ์ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเดินไปตรงไปหาเห็ดยักษ์เลยนะครับจริงๆเดินตามทางก็ได้นะแต่ว่าเดิน ทางลัดดีกว่ามันเร็วกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมอย่าไปเด้งเห็ดนะบางทีแบบมันเด้งไปไกลมากต้องวิ่งใหม่หมดเลยนะครับเมื่อเดินขึ้นมาบนนี้นะครับผมก็จะมีทางเดินนะครับผมเป็นทางกรวดตรงนี้นะผมก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับผมจะเข้าสู่ Mushroom Forest นะครับผม ก็ตรงจริงๆตรงนี้มันมี quest อีกนะแต่ว่าเราปล่อยไปเลยก็ได้นะครับผมเกมนี้เนี่ยเราเน้นทำ quest ที่มันได้ของดีกว่านะครับผมส่วนใหญ่เนี่ย quest มันจะได้พวกยาพวก EXP นะครับผมแต่มันจะมีบาง quest ที่แบบว่าได้ item ในการใช้งานก็ค่อยไปทำ quest ที่มันคุ้มค่าดีกว่านะครับผมหรือว่าใครจะทำ quest ไปด้วยก็ได้นะครับผมแบบว่าเสพเนื้อเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับผม โอเคเมื่อเราเข้า warp มานะครับผมเราจะมาสู่ Mushroom Forest นะครับ <coughs> บอสเกิดพอดีไอข้อความอันนี้คือบอสเกิดนะครับโอเคเมื่อเราเข้าสู่ Mushroom Forest เนี่ยมันจะมี3จุดหลักๆในการฟาร์มนะครับผมนั่นก็คือbaby shroom นะครับผมเป็นมอนตัวเล็กแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ คลิปอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าบอสเกิดนะ map มันจะมืดนะครับเนี่ย baby mushroom ก็ทำการฟาร์มเบื้องต้นได้นะครับผมก็จะมีพวกของ drop เนี่ยแล้วก็เงิน drop แล้วก็เก็บให้หมดเลยนะครับผมมันจะ <coughs> ทำให้เราเนี่ย สามารถนำพวกขยะไปขายเพื่อที่จะ ทำเงินได้นะครับผมช่วงแรกเนี่ยเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันใช้เงินในการเดินทางด้วยนะครับผมจริงๆมันเดินไม่ได้นะแต่ว่ามันเดินไกลเพราะงั้นเนี่ย ให้ค่าพวกมันแล้วเก็บของไปให้หมดเลยนะครับผมนี่เป็นจุดแรกนะครับแล้วก็จุดต่อไปนะครับผมก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะเจอเหมือนกับซากตึกแป๊บนึงนะผมขอวิ่งไปก่อน เนี่ยวิ่งตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็เจอกับซอกตึกนะครับผม ไหนบอสว่าผมหาไม่เจอถ้าเจอบอสผมจะได้ฆ่าแล้วมัน map จะได้สว่างไงนี่ไง นี่เปล่าวะ นี่เหรอไม่นึงนะครับเดี๋ยวขอนอกลู่นอกทางวันหนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่เว้ย อีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี่นะครับผมตรงนี้นะครับที่เป็นเหมือนกับปราสาทพังๆตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะมีมอนที่ชื่อว่าชูมนะครับผมเป็นเห็ดระดับกลางนะครับผมเวล4ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าฟาร์มตามเวลได้นะตามความสะดวกเลยนะครับผมเวล4เข้ามาตรงนี้ก็ได้หรือว่าเวล5เวล6ก็ได้นะครับผมเนี่ย ก็ทำการตีไปให้หมดนะครับผม ชูมนะครับผมก็ตีชูมไปนะครับ บอสมันจะเกิดอะไรแล้วหรอวะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะครับเมื่อเราฟาร์มพวกชูมเสร็จใช่ไหมครับจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นสำหรับค่อนข้างสูงก็คือเกือบ10ประมาณสัก7สัก8ก็มาฟาร์มได้ก็คือ Elder Shroom นะครับผมเป็นเหมือนกับ เห็ดระดับใหญ่แบบนี้นะครับผมมันจะได้ EXP ที่เยอะกว่าพวกที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่ามันจะค่อนข้างตีแรงนะครับผมก็ฟาร์มพวกนี้ไปก็ได้นะครับผมก็ตีพวกนี้ไปจนกว่าเวล10เลยก็ได้นะครับผมโอเคนะหลังจากที่เราเนี่ยฟาร์มที่นี่นะครับผมตั้งแต่เลเวลประมาณ2หรือว่า3เนี่ยจนขึ้นเวล10เนี่ยให้เราทำการเดินนะครับผมเดินไปยังตามทางตรงนี้นะครับผมหาทางที่เป็นกรวดให้เจอนะครับแล้วก็เดินไปยังเข้าเมืองไปเลยนะครับผม โอเคนะแล้วผมแนะนำนะครับแนะนำว่าเก็บของตามพื้นของ drop เนี่ยให้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าจะนำไปขายแล้วก็นำไป teleport ไปยังเมืองที่เปลี่ยนอาชีพในภายหลังนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มหลายรอบนะครับโอเคนะครับผมก็เดินตามทางมินิไปเรื่อยๆนะก็จะเจอแบบประตูเมืองก็เดินเข้าไปนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเดินเข้ามา ในตรงนี้แล้วจะเป็น map The Clearing นะครับผมจะเป็น map ก่อนเข้าเมืองนะครับก็ทำการ warp มานะครับผมตรงนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นแค่แบบว่าเป็นจุดให้เราฟาร์มพวกมอนต่างๆนะครับผมใน The Clearing ก็จะมีพวกหมูป่าใช้สำหรับ drop ลวกเนื้อมากินเพิ่ม damage นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมเดินไปเลยนะครับ คือแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีกล่องด้วยนะครับผมกล่องแล้วก็พยายามเก็บกล่องไปเรื่อยๆมันจะได้พวก potion ได้พวกเงินต่างๆนะครับผมก็ช่วยในการเล่นของเราได้เยอะได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับผมบอกเลยนะว่าแนะนำนะครับมาตอนเวล10เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามาตอนเวลต่ำกว่าประมาณ7หรือ8เนี่ยทหารคนนี้ไม่ได้เตะเรากลับเมืองนะครับผมแล้วเราก็จะไปเกิดใหม่นะครับแล้วก็จะเสีย EXP แล้วก็เสียเงินด้วยนะครับผมในการตายเกมนี้นะ เมื่อเราเวล10แล้วก็เดินไปเลยครับผมเดินได้แน่นอนครับผมทหารไม่เตะนะครับเพราะเดินเข้าเมืองไปนะครับ แล้วก็จะมาสู่เมืองหลักของเกมนั่นก็คือนิฟกาบนะครับผม ซึ่งทำไมเราต้องมานิฟกาบนะครับคือในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปยังเมืองต่างๆเพื่อเปลี่ยนอาชีพนะครับแต่ว่าในที่นิฟกาบเนี่ยมันจะมีเป็นรถม้าสามารถที่จะ warp ไปได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องเสียเงินให้กับพ่อค้าม้าเพื่อที่จะไปยังเมืองต่างๆนะครับผมแต่ว่าถ้าวิ่งไปก็วิ่งได้แต่ว่ามันค่อนข้าง นานแล้วก็ช้าแล้วก็ไกลเพราะงั้นเนี่ยตัดปัญหาคือเราเนี่ยฟาร์มเงินเพื่อแลก ฟาร์มของเพื่อแลกเป็นเงินแล้วก็ไปขึ้นรถม้าดีกว่านะครับก็เมื่อเราเข้านิฟกาบมาแล้วนะครับผมก็มาขายของกับ NPC ตรงนี้นะครับผมเนี่ย สมมติผมมีของมาขายใช่ไหมเนี่ยก็กดตรงนี้ไปแล้วก็กด sell นะครับผมกดที่ของหนึ่งครั้งแล้วก็ด้านซ้ายกด sell นะครับเนี่ยกดแล้วก็ sell ไปนะครับผมเนี่ยกด sell ไป กด sell ไป เห็นไหมครับก็ขายของที่เราฟาร์มเห็ดมาได้เนี่ยให้หมดเลยก็ได้นะครับผมจริงๆพวกอาวุธอะไรเนี่ยมันสามารถขายได้ราคาค่อนข้างดีด้วยนะครับเมื่อเราขายไปเสร็จนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยในการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมขอตั้งเงื่อนไขไว้แล้วกันนั่นคือ1นะครับเราจะต้องมีเลเวล10นะครับผม2คือจะต้องมีเงินที่เป็นเงินในเกมเนี่ย20 silver นะครับโอเคงั้นเรามาสู่การเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเปลี่ยนคลาสขั้นที่1กันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมจะเริ่มจาก Hunter ก่อนแล้วกันนะครับผม Hunter เนี่ยหลังจากที่เราเลเวล10แล้วก็มีเงิน20 silver ใช่ไหมแล้วก็ทำการคุยกับคนนี้นะครับผมเป็นพ่อค้าม้านะครับผมเขาก็กดมาว่าดิสไลท์อะไรนะครับต้องการที่จะเคลื่อนที่นะครับต้องการที่ จะนั่งนะครับ สำหรับ Hunter นะครับผมให้เราเลือก Portfolio ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับก็กดไปนะครับผม15 silver นะครับ เมื่อเราจ่ายเงินให้พ่อค้าม้าใช่ไหมครับผมมันจะพาเรามาเมือง Portfolio เลยคือ Portfolio นะครับผม Portfolio อ่านยากจังวะคือเมืองเนี้ยสำหรับเปลี่ยน Hunter นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวรอโหลด map สักครู่หนึ่งนะครับ นานจังเลยแฮะ โอเคมาแล้วครับ คือตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราteleport มาเสร็จใช่ไหมครับผมแล้วก็ทำการนี่นะครับผมนี่นะฮะทำการวิ่งข้ามสะพานตรงนี้มานะครับ หาร้านแบบเป็นคล้ายๆกับบาร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงขวามือเราตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบาร์ขายของนะครับ ผมให้เราทำการขึ้นมายังชั้น2ของบาร์นะครับ เราก็ทำการขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มันจะมีเหมือนกับที่นั่งกินข้าวนะครับผมนี่นะครับ จะมี NPC 1ตัวนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีข้อความที่ขึ้นว่า I want to join a hunter ก็กดคลิกไปแล้วก็เราก็จะเป็น hunter เลยนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ส่วน จุดขายของ hunter หรือว่าพวกอุปกรณ์ของ hunter ก็อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันเลยนะครับผมก็ตรง shop นี้ก็จะมีมีดสั้นมีธนูนะครับผมมีลูกธนูให้แล้วก็มี hunter rune นะครับ hunter rune เนี่ยคือใช้สำหรับการ warp มาเมืองนี้โดยที่เราไม่ต้องขึ้นรถม้านะครับผมโอเคนะสามารถ warp ได้ทุกที่เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ hunter เดี๋ยวเราไปยังอาชีพต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมต่อมาก็เป็นของ mage แล้วกันนะครับผมซึ่ง mage เนี่ยจะต้อง มาคุยกับคนขับม้าคนรถม้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้เราเนี่ยเลือก map ที่มีชื่อว่า Tree of Light นะครับผมราคา 15 Silver เช่นกันนะครับผมก็ทำการกด teleport ไปเลยนะครับ ซึ่งเมือง mage เนี่ยจริงๆมันเป็นเมืองที่มี raid บอสด้วยนะครับผมเป็น dungeon raid นะครับผมก็เรียกประมาณสัก 20-30 มาได้นะครับผมถ้ามีเกมนี้มีความสนใจผมก็จะทำคลิปให้ยาวๆเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับโอเคหลังจากที่เรา teleport มาใช่ไหมครับผมถ้าทำการเดินไปยังด้านขวานะครับผมของคนขับม้านะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจอกับประตูตรงนี้นะครับผมเป็นประตูเหมือนกับ ประตูหินนะครับผมแล้วก็มีเหมือนกับธงสัญลักษณ์ mage อยู่ก็ทำการขึ้นไปยังตามทางเลยนะครับ จริง mage ก็ mage จริงมันเปลี่ยนอาชีพไม่ยากนะแค่เราหา NPC เจอนะครับผมแล้วก็มีเงิน warp มาก็ได้แล้วนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทเดินเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็ทำการเดินเข้าไปหา NPC ตรงนี้นะครับผมกลางเมืองนะครับ ก็ทำการคุยนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนอาชีพ mage เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมกับ hunter เลยแค่คุยแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมแล้วก็จุดขายของของ mage ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีทั้งพวกกระทาพวกชุดสวมใส่ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีหิน rune ด้วยนะครับสำหรับการ warp มายังเมือง mage อีกรอบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องขึ้นรถม้าเสียเงินเพิ่มนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับ mage เดี๋ยวเราไป อาชีพสุดท้ายนั่นก็คือ warrior กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเรามายังอาชีพสุดท้ายนั่นก็คือ warrior หรือว่านักดาบนะครับของ warrior เนี่ยคือเราจะต้องteleport หรือว่านั่งรถม้านะครับผมไปยังเมือง warrior stronghold นะครับผมราคา 20 silver นะครับก็ทำการกดไปเลยนะครับผม จริงๆเนี่ยไอ้ hunter แล้วก็ mage เนี่ยมันใช้แค่15 silver นะแต่ว่าผมแนะนำว่าเก็บมาเผื่อก็ได้นะครับผมเพราะว่าเผื่อที่จะซื้อพวกหิน rune ต่างๆไว้สำหรับการ warp มาเมืองนี้เพื่อซื้อของ hunter หรือว่าซื้อของตามอาชีพนั้นๆอีกเป็นครั้งที่ 2 ก็ได้นะครับผมโอเคนะ โอเคนะครับผมพอเรามายังWarrior Stronghold เนี่ยตรงเนี้ยมันค่อนข้างไกลนะครับผมจากตัวปราสาทนะ แต่ว่าให้เรานะครับผมเดินขึ้นมานะครับผมแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่ง speed คลิปแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับก็เข้าสู่ปราสาทของนักดาบนะครับ จุดเปลี่ยนอาชีพก็คือให้เราทำการตรงไปยังประตูใหญ่เลยนะครับผมจะมีประตูเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็ทำการเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี NPC อยู่ตรงนี้นะครับผมกลางห้องโถงตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ จะเป็น NPC สำหรับการเปลี่ยน Warrior นะครับผมก็กดคุยแล้วก็ คลิกที่ I want to join Warrior นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้สำหรับ Warrior นะครับผมทั้ง3สายจริงๆมันก็ง่ายแหละนะครับผม คือก่อนหน้านี้ก่อนที่แบบว่าจะเปิดฟรีเนี่ยก่อนที่แบบว่า patch ก่อนหน้าหลังๆเลยเนี่ยแบบว่าก่อนที่จะมาเป็น patch นี้เนี่ยมันไม่มีรถมาเพราะงั้นจะต้องวิ่งเอาแต่ว่าตอนนี้คือมีรถมามันก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ โอเคนะแล้วก็ของ Warrior เนี่ยจุดซื้อ rune หรือว่าซื้อของก็อยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีพวก potion ต่างๆแล้วก็มี Warrior rune ขายนะครับผมส่วนของสวมใส่หรือว่าอาวุธของ Warrior ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นประตูเข้าไปตรงนี้แล้วก็เป็นช่างตีดาบตรงนี้นะครับผมก็สามารถจะมาซื้อพวกอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ของ Warrior ได้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับการ ฟาร์มเวลเบื้องต้นตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10เพื่อเปลี่ยนอาชีพนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเรากดตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมแถบ Skill Ability เนี่ยมันจะมีหนังสือขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งนะครับนั่นคือหนังสือคลาส1นะครับของผมเนี่ยเป็น Hunter ก็จะมี skill ต่างๆของ Hunter นะครับผมโอเคนะครับซึ่งผมจะไม่เจาะลึกก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมจริงๆเกมนี้มันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับให้เราทำเช่นบอสโลก raid บอสตีบอส map ตีบอสต่างๆพวก quest ดาบ quest ดาบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมมันอยู่ที่เราเนี่ย เล่นไปถึงหรือเปล่านะครับผมมันเป็นขั้นแบบหลังๆแล้วนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้ผมค่อนข้างเล่นมานานมากๆแล้วก็มีข้อมูลค่อนข้างแน่นมากๆนะครับผมโอเคนะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมบ๊ายบาย